พี่ก็ตาย เนี่ย ไอ้มึงพวกเดียวกับตัวแดงนี่หว่า
ผมขอเซตหนึ่งได้ไหม จริง จริง ผมขอเซตหนึ่งเซตได้ไหม จริงขอเซตหนึ่งเซตได้ปะ แต่เราไม่รู้ว่าใครอะ
เก็บหมดทีมึงแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะกูบอกเลย ลุงขนาดนั้นอ่ะ
เวง เวง เวงตาย
กูขอมั่วด้วยละกัน
มา ตาย มาดิ ไป หมดแบบหมดแม็กหมด ฮ่าฮ่า ครบได้3 เซต ชิวยี่ สาดไปป่ารุ่น มาเวงเวงต้องถึงมือ ต้องถึงมือพุทธเลยกูเอง พุทธมาดิ ตัดมา เวที นี่อ่ะ ไอ้ที่เราเล่นติด นั่นไฟสั่นนะครับ ไม่ขึ้นว่าไม่ไปแค่นั้นล่ะ ไปก็จะเกีย กล้าลงหรือเปล่าโรนิน เนี่ยแม่มันจะ วิ่งวิ่ง
หาคนหนึ่งS4มีครับขอเท่ากันทุกอย่าง จำเท่ากันทุกอย่าง
เอ้ยเอ้ยบูใจเย็นนะวุฒ เอาดิเอาดิ อะไรอ่ะอะไรอ่ะตายอะไรตายอ่ะ ใจเย็นพูดใจเย็นพูด
หาคนหนึ่งS4มีดครับขอเท่ากันเท่ากันทุกอย่าง
ใจเย็นพูดใจเย็น จริงพูดถูก
ใครมาทำน้องชายพี่เองบอกพี่มาสิ ใครวะใครวะ
มึงลองขึ้นไปด่านฟ้าเดี๋ยวมึงได้รู้เลยใคร
เอ้ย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 มึงอ่ะไอเนี้ยมึงชื่อนะมึงชื่อพุทธปะ โอ้โหเฮ้ยมึงนับถือกูหน่อยก็ได้ ไอ้เลขสี่แม่งท้ากูหนึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยควายแม่งโดนป่าโซนไอ้เหี้ยควายแล้วกูฟันไอ้เหี้ย กูควายกูกำลังจะดิ้นเลยไอ้เหี้ยควายไม่ต้องไม่ตายแล้วแม่งมันร้องบอกเกินเกิน เฮ้ยช่วยอะไรไม่มีของ
มึงเล่นด่านฟ้านะมันเล่นด่านฟ้านะ
เอาแม่งเลย
มึงแทงนะกูไม่เอานะ
อินเว้ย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 
กูไม่แทง กินนี่กินมึงที่เจออินตู
เออกูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้น ไม่โดดก็เรื่องของพวกมึงกูไม่ได้หิวเซ็ต
เออนะไม่เดือดเรื่องเหี้ยกระจอกกระเหี้ยมาคุย มาน้ำเก๋า
เอ้ยเอ้ยมึงอย่ายืนนิ่งนะเว้ยยืนนิ่งมึงตายนะเว้ยเดี๋ยวมันลอยมาหานะเว้ย
อยู่ตรงกลาง ฮะ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น มันให้ไก่ล่อเปล่า มันให้ไก่ล่อไอ้เหี้ย กูไม่ขึ้นหรอก
กระโดด
ใครเจอกูได้นะ
กูเนี่ยไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้เหี้ยไอ้คุยไอ้ทีเกือบแตกไอ้เหี้ย
มึงใจดีเชื่อมึงปิด บังเกอร์แล้วเราจะแตก
กูเนี่ยจะแตก ไอ้เหี้ยคุยเมื่อกี้คอนโดดกับกู
รู้แล้วเพื่อนมันโดดเขาหลัง
เหี้ยเมื่อกี้เกือบตายเออมึงไม่เห็นกูเดินเหรอ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
กูเดิน อยู่ใต้ตึกเนี่ย
ไปพร้อมกัน
ว้ายผีหลอกผีหลอกผีหลอก
ห้องไม่มีประตูเปล่า
หัวแตกไอ้สัส มันอยู่ท่ามันอยู่ชั้นหน้าห้องซ้ายมือนะ ระวังนะเนี่ยอยู่ซ้ายมือ กูมันอยู่ชั้นกู
ไม่ไหวไม่ไหวกูไม่มี
มันอยู่ชั้นกูไอ้สัตว์มันอยู่ชั้นกู
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอฉันรักเธอ
เฮีย เธอใช่ใช่ ใช่ใช่
ฉันรักเธอปะ
หลังกูหลังกูหลังกู
ที่นี่ใครเนี่ยมั่วไปงานเหรอ
กูขอมั่วด้วย
มาดิมาดิ
มั่วไปงานมีตัวมั่วไปงานเหรอ
กูมั่วหมดกูมั่วหมดกูมีตีกูมั่ว ผีตามมา
มาดิมากู เฮ้ย นี่ไง
เรื่องไก่ไม่ใจกูกูบอกเลยเรื่องไก่ไม่ใจกูเก็บยศชิวอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้กูโดนฟันเกือบแตกมึงดูมึงไม่ดูเลือดกู
ขึ้นดิมันอยู่ชั้นห้า ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวก
ชั้นห้าเหี้ยไอ้เหี้ยคนมันอยู่ชั้นละเธอ
มันอยู่ชั้นห้าแล้วอยู่ชั้นห้าเออใช่ใช่ใช่แล้วเธอใช่แล้วเธอ
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
สี่ใช่เอากูแล้วเอากูแล้ว ที่กูดีที่อ่ะเฮ้ยมันอยู่หลังมึงอ่ะเฮ้ยตัวหลังดิ สักที
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เอา กูแตกกูแตก
กูจะตายกูแตกกูแตกแน่กูแตกแน่
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่มึงอยู่ไหน
พูดหลัง โดด มาไปฟ้าไป
กูเห็นตัวพันแวบ
เราอยู่ไหนเอาเพราะไอ้โรเนี่ยมันฟังเฮีย ได้ยินแม่ไอ้ซัด ไอ้จะขยับนะ มันได้ยินหมดอ่ะ
ถึงก่อนนะ
ได้ยินหมดไอ้เฮีย เต็มเลยไงพวก เอฟซีมึงแตกไปแล้วไง ดักไอ้เชี่ยโรดินไม่ได้เลยเลย ฟังแม่งดีไอ้เหี้ยน่ะ ว่ามันไม่ได้ว่ามัน
ฟันให้ยับ
ใครอะไรแต่ ฟังกูก็ไม่แตก เฮ้ยไม่ใช่ชนะไม่ใช่ชนะเฮ้ยไม่ใช่ชนะเฮ้ย ไม่
กูโดดพลาดกูโดดพลาด
ฉันตี ของบาง แต่ฉัน เย้ถ้าเธอเฮีย อยู่ฉันเฮียอะไร
สะใจวัยรุ่น ฟันให้ยับ
มันจะแตกกูเดินกูเดินมันจะแตกเหมือนกัน เดินเหมือนกันเลย
โคตรนัวโคตรมัวโคตรนัว
มันจบไหมเมื่อกี้
จริงจริงจริง
จะแตกมัน กูจะแตก อยู่ชั้นสี่ยังครับ
มันอยู่หน้าเซฟเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ชั้นสี่เหี้ยเลย อ้าวไม่ใช่คนละตัว
ใคร
โทษที
ตัวเปล่า
คนละตัวไอ้เหี้ยมันเล่นตัวละครเหมือนกันอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
เฮียสิ
ฉันรักเธอ
กูฟังเฮียโรนี่ดักมันไม่ได้ มันได้ยินหมดหายใจ
ย่อดิกดย่อดิกดย่อ
เออมันได้ยินหมดไอ้เหี้ยเสียงหายใจ
ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ 19K มึงตีเลข7ไปดิ
ทำไมอ่ะ
พี่ชายกู
ใช่
ใช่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 
ครับ ผมเลยครับผมเลย
เสียงแก่ๆหน่อย
พ่อมวยช็อต
รูปแมวนี่ว่ะ
อะไรครับ
แล้วเขาฟิล์มด่าเขาไม่ด่าเปล่า
ไอ้เหี้ยควายเขาอายุ15เองแต่
อะไรครับ
รู้แล้ว
อายุ15แต่เบ้าหน้า50อ่ะ
เบ้าหน้า50พ่อมึงอ่ะ
อายุ15เบ้าหน้า50อ่ะ
ไอ้เหี้ยยายมึงให้กูพูดชื่อมึงไอ้รูปหน้ามึงว่างป่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยหน้าอย่างกับเหมือนของแคงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงบังกูวะพวกมึงอ่ะ ไม่กูเพิ่งโดดมาจากดาดฟ้าพอ
ใช่ไหม
ไอเตอร์ผิดแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูโดดไปช่วยมึงก็ได้ไอ้เหี้ยจะไม่ช่วย แน่นอน กูเดาสถานการณ์มัน โรนินโดด
มันโดดล่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันโดดล่อ
มันโดด
อย่าหนีกูจำไว้อย่าหนีกูกูรักทุกเม็ด
มันเพื่อนกู เพื่อนกู เยี่ยมเก็บของเพื่อนกูก่อน
ไม่หนีกูกูรักทุกเม็ดบอกเลย
เฮ้ยรูปแมวแน่เลยกูจำเสียง
หาเรื่องเสียครับ
นะ
เอ้ยเอ้ย
เล่นเพื่อนมึงดินะ
เอ้ยเรื่องเสียกูเปล่าใครมีเสียบ้างอะ
นั่นไงนั่นไง
มาเลยไม่เอาไม่เอามีดเดียวเล่นแต่ปืนนู้
เอามาคือในบ็อกซิ่ง
มึงก็รู้ว่ากูเล่นมีดไม่เก่งกูเล่นแต่ปืน
เสียงบ็อกซิ่ง ไอเสียงบ็อกซิ่งเรา
ฮะ
ไอ้เหี้ยจากกูตอนนี้กูมี4เซตเดียวใช่ป่ะแต่ตอนนี้กูมีแบบเยอะแล้วอ่ะ
เออเอามาแบ่งน้อง
มี19เซตอ่ะ
ไปหาปืนฟ้าแบบนี้ได้ปะ กูไม่ได้เป็นครับ ใช่ครับแต่ผมเล่นไม่เป็นเลย เล่นไม่เป็น ผมกูนายเหี้ย เมื่อเดินใช้มือดิโง่ เอาดิเอามาดิ
เนี่ยปืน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 มีไม่เอา
แต่ปกติมึงเอามาดิ ไม่กี่เซตนะ
แตกสอง
ไม่กี่เซตนะ
ฝันให้ยับ
มึงมาเลยมึงมา มึงมาเลย มึงมาเถอะ19 KK เก็บของหมดอะตรงเนี้ย แล้ว19 KK เก็บหมดไอ้เหี้ยกูดูทรงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ดูเก็บให้มันเส้นหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้กูเป็นคนดีครับกูเป็นคนดีครับ
โอเค
กูรู้จักกับมันครับ
เอ้ยขออีโต้ขออีโต้พอโอเคไม่โลภมากเดี๋ยวรับหาย
อะไรที่หนึ่งกันเล่นมึงเล่นไม่ชนนี่ไอ้โปรไฟล์รูปแมว มึงเล่นไม่ชนเลย เอาเลยฮะ เอาเลยดิ พี่ส้มเอาเลย
อะไรนะ
เราผิด
ไอ้สัตว์กูเลิกกันละ
ไอ้เพื่อน ใช่เหรอ ทะเลาะกันเหรอ
ครับอะไรครับ
ทะเลาะเหรอพี่ชาย
ใช่นะครับ
อ๋อ ส้มมันขี้ เอาอีกเหี้ยนี่เดินหนีกูอีกเอา มันใส่ SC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  เอากูบอเอากูบอ ยิงหาพ่อไอ้เหี้ยเอากูแม่เอากูแม่เอากูแม่นั่นน่ะ ไม่เอาไม่ไหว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 ดิ
เดี๋ยวเด็กเที่ยงตีมึงนะ
ไม่ไหวจริง
ไปชุดเดียวพอ
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่เอาดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวกูตาย ไม่ได้ไอ้สองกูเอาไอ้สอง กูไม่เอาดีกว่า ไอ้สองกูเอาหมดอ่ะ เฮ้ยไอ้บอกเลยมึงแต่มึงบอกเลยมี ไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้ทำกูเตะ